รายงานผลบั้งไฟบ้านนาผาย วันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม 2567 มะลิเงินทำเวลาได้ 45 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 300 ถึง 330 วินาที ไม่ผ่าน สามพรทำเวลาได้ 80 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 300 ถึง 315 วินาที ไม่ผ่าน เพชรสายธารทำเวลาได้ 433 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 300 ถึง 330 วินาที ผ่าน เจเจฟาร์มทำเวลาได้ 380 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 340 วินาที ผ่าน เพชรโนนสูงทำเวลาได้ 395 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 300 ถึง 360 วินาที ผ่าน เทพกมลทำเวลาได้ 420 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ราคาเดียว ผ่าน แบงค์ทองคำทำเวลาได้ 320 ราคาชั่งเปิดที่ 335 ถึง 375 วินาที ผ่าน ส.ไพศาลทำเวลาได้ 115 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 330 ถึง 360 วินาที ไม่ผ่าน เกเด 2 บวกชัยเมคาทำเวลาได้ 425 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 330 ถึง 365 วินาที ผ่าน ครูเนตรสั่งลุยทำเวลาได้ 345 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 310 ถึง 330 วินาที ผ่าน ก้าวเจริญฟาร์มทำเวลาได้ 110 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 355 วินาที ไม่ผ่าน เทพป่า 99 ทำเวลาได้ 335 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 350 วินาที เจ้า อ.เฉลิมพลทำเวลาได้ 55 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 350 วินาที ไม่ผ่าน เทพทัพหลวงทำเวลาได้ 457 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 310 ถึง 340 วินาที ผ่าน ลูกชายหล้าทำเวลาได้ 435 วินาที ราคาชั่งไม่มี อ.เฉลิมพล 2 ทำเวลาได้ 355 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 350 วินาที ผ่าน โพเจริญทำเวลาได้ 390 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 350 วินาที ผ่าน โชคสมพรทำเวลาได้ 245 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 330 ถึง 360 วินาที ไม่ผ่าน โกแก่ทำเวลาได้ 445 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 360 วินาที ผ่าน เทพไก่น้อยทำเวลาได้ 285 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 330 ถึง 375 วินาที ไม่ผ่าน โกวิทเบิกฟ้าทำเวลาได้ 125 วินาที ราคาชั่งไม่มี เก่งเจริญทำเวลาได้ 320 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 330 ถึง 355 วินาที ไม่ผ่าน แกแดหนึ่งบวกโรเบิร์ตสายควันทำเวลาได้ 390 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 300 ถึง 340 วินาที ผ่าน ดาวดวงใหม่ทำเวลาได้ 260 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 300 ถึง 375 วินาที ไม่ผ่าน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5ทำเวลาได้ 315 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 325 วินาทีถึง 350 วินาที ไม่ผ่าน นครไผ่เบิกฟ้าทำเวลาได้ 360 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 310 วินาทีถึง 330 วินาที ผ่าน